สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ผมเบิร์ด DongToyZ Channel ครับ
บอส DongToyZ Channel ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ To Be Review
To be Review คลิปใหม่ของเราวันนี้ก็มีของเล่นมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ
นั่นก็คือ Lucky Cat เอ็ม ซี ศูนย์ สาม Beastlord
โอ้พูดคุณพูดแบบว่ามันต้อง trailer มัน trailer หนัง
ครับ มาไหนยังไงครับ
ต้อง
น้องบอส
Lucky Cat เอ็ม ซี ศูนย์ สาม Beast Lord ครับผม Lucky Cat มันคืออะไรครับคุณเบิร์ต
Lucky Cat นะครับเป็นค่าย
ครับ
Third Party จากฝั่งจีนนะครับ
ครับผม
คอนเซปต์ของงานนี้คือจะเอาตัวหุ่นยนต์จากซีรีส์ดังๆ มาทำเป็นของเล่น ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีอยู่ สอง ชิ้นงานคือ เอ็ม ซี ศูนย์ หนึ่ง N with Voltron
แล้วก็ เอ็ม ซี ศูนย์ สอง นะครับ ริกิโอ ถ้าไม่รู้มันคือใครก็มันคือ Devastator จาก Transformer นะ ก็อันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนเนาะว่าไอ้ค่ายนี้มันมันไม่ใช่งานแท้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานทางเลือกถ้าว่าบางคนนะไม่ไม่ชอบที่จะเก็บพวกงานแบบนี้ก็ของแท้ก็มี
ใช่ครับถูก แต่ก็ราคาก็จะสูงหน่อย
ถือว่าเป็นงานทางเลือก
<coughs> ต้องเราไม่ได้สนับสนุนของ
ของละเมิดลิขสิทธิ์แต่ว่าอันนี้ว่ามันมันค่อนข้างมีชื่อตอนนี้มันกำลังดังๆนะครับ
ของ จากหน้ากล่องนะครับ เราจะเห็นว่าตัวหุ่นนี้เป็นชื่อ No Name ซึ่งเราก็รู้จักหรอกว่า เอ๊ะ มันคือตัวอะไร
มันเป็นใคร มันมาจากไหน
ใช่
มันต้องการอะไร
เป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรครับเนี่ย
นะ
อ่ะแต่พอเรากลับด้านป้าบเข้าให้มันเป็นใครครับเนี่ย
อืมครับ อยู่ดี
ถ้าอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร งั้นเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวจริงของข้างในงาน Beastlord นะครับผม
ก็อยู่หน้ากล่องอยู่ดีไม่ใช่เหรอก็ตัวนี้นี่
ใช่ครับผม <laughs> มันก็คือตัวหน้ากล่อง
นี่คุณโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
เราไม่ได้โดนหลอก เพราะว่าตัวสินค้ามันจะมี part เป็นกล่องสีขาวแถมมาให้ด้วยนะครับทุกคน
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวงานที่แท้จริงนะครับ เพราะตัวงานที่แท้จริงนั้นอยู่ที่กล่องนี้ครับผม นั่นก็คือ
หุ่นเทพเจ้าไดจูจิน
หุ่นรบเมกาซอร์ด เฮ้ย กูบอกว่าเมกาซอร์ดไง
ไดจูจิน
เมกาซอร์ด
มันคือไดจูจินคุณ
เมกาซอร์ด กูบอกว่าเมกาซอร์ด
ไดจูจินพี่
ครับ หลังจากที่เราไปเคลียร์กันหลังกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าสามารถเรียกได้ทั้งสองแบบแล้วกันนะครับ
มันก็ดีไซน์มาจากตัวเดียวกันเนาะใครเป็นแฟนซูเปอร์เซนไตก็เรียกไดจูจินก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะโตมากับ Power Ranger ก่อนก็เรียกเขาว่าเมกาซอร์ดก็ได้นะครับ
มาบอส อ่ะ ไหนๆมึงก็พูดว่าไดยูจินแล้ว ขอผมขอประวัติคร่าวๆหน่อยครับ
ก็ประวัติคร่าวๆของหุ่นเทพเจ้าไดจูจินนะแกปรากฏตัวในตอนที่หกของขบวนการไดโนเสาร์ Zyuranger นะครับโดยพื้นหลังของเขาเนี่ย backstory ของไดจูจินเขาเป็นหุ่นยนต์ยุคอดีตกาลนะครับต่อสู้ปกป้องโลกจากพวกบันโดราก็เป็นพวกตัวร้ายใน Zyuranger นะ
อ่าครับผม
แล้วก็เป็นคนที่ผนึกพวกตัวร้ายเนี่ยเข้าไปในเนมิซิสจนกระทั่ง ไอ้พวกตัวร้ายมันก็หลุดออกมาจากผนึกได้ในยุคปัจจุบันก็เลยทำให้ไดจูจินต้องคืนชีพมาช่วยพวก Zyuranger สู้นะครับโดยเขาก็แบ่งร่างเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์อีกห้าตัวแล้วก็ประกอบร่างกันอีกทีหนึ่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะครับว่ามันเป็นรูปร่างยังไงนี่ก็คือตัวงานนะฮะ ตัวงานนะฮะจะเป็นพลาสติกผสม die-cast ได้นิดหน่อยนะครับผม
ก็ die-cast จะอยู่ช่วงขาเขาเนาะมันจะเป็นพวกตรงล้อจะเป็นพวกเหล็กข้างหลังนี่แต่ว่าอันนี้คือเหมือนจะเอามาแค่ให้ให้การทรงตัวมันง่ายขึ้นเลยทำต้องมี
ใช่
die-cast ผสมแต่คือตัวงานส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกอยู่ก็ตามราคา
เราจะมาแกะให้ดูนะครับว่าจะใช้ part พวกนี้ประกอบเป็นตัวเมกะซอร์ยังไง
ใช่ เราจะเปลี่ยนจากไดจูจีนให้เป็นไดจูจินของแท้
ใช่ครับ ไดจูจิน ได้ครับ เริ่ม
A few moments later.
เสร็จแล้วครับ และนี่ก็คือเมกะซอร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา คุณทำอะไรครับเนี่ย
หุ่นเทพเจ้าผมก็ต้องคำนับเขาดีครับคุณ
อ๋อโอเค สบายใจฮะ
<laughs>
<laughs> รู้สึกไงบ้างฮะคุณจ่อง
ก็ส่วนตัวนะสำหรับงาน third party เนาะผมว่าเขาก็ทำออกมา detail ค่อนข้างดีเลยล่ะราคาไม่ได้แรงมากการลงสีก็โอ้ก็ถือว่าลงสีใช้ได้อยู่นะครับอาจจะไม่ได้ตัดเส้นมาให้แต่มันก็น่าเก็บน่าสะสมนะสำหรับคนที่อยากได้ไดจูจินราคาย่อมเยา
ใช่ เห็นว่าสูงประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ตั้งโชว์ได้ไม่น่าเกลียดนะฮะ ผมว่าขนาดมันยังพอดีสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย
ใช่ เทียบกับพวกกันพลาก็หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับประมาณประมาณประมาณหนึ่งต่อร้อยสี่สิบ
ก็ สำหรับผมนี่ ผมสำหรับผมก็ผมจะชอบงานพวกนี้อยู่แล้วงานที่จะมีความสูงประมาณนี้ในส่วนที่มันจะไม่เหมือนกับต้นฉบับน่าจะต้องเป็นร่วงส่วนปีกเขาใช่ไหมเอ่ยเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าไดจูจินเขามีปีกด้วย
อ่าใช่ เท่าที่เคยดูจำได้ว่ามีแค่รวมร่างมันแค่ห้าตัวจำไม่ได้ว่ามีปีก
อืม ถ้าถ้าเขาจะมีปีกจริงๆเขาต้องรวมร่างกับดราก้อนซีซ่าตัวสีเขียวใน Zyuranger ครับก็สิ่งที่มันจะต่างกับตัวหุ่นยนต์ของต้นฉบับเนาะเราจะเห็นว่าเขาจะมีปีกที่เหมือนจะอิงมาจากตัวของไทรันโนเขาอยู่ข้างหลังซึ่งตามหลักเราไม่เคยเห็นตัวนี้ในต้นฉบับ
อ่าตัว ในส่วนตัวของงานนี้นะฮะ ไม่ใช่มีแค่ตัวหุ่นยนต์อย่างเดียวนะครับ มันสามารถแยกแยกส่วนประกอบมาเป็นตัวสรรพสัตว์ได้ด้วยนะครับผม
ครับก็ถ้าจะแยกเป็นหุ่นรบไดโนเสาร์อีกห้าตัวก็จะเป็นไทรันโนซอรัสนะสีแดงครับไทรเซราทอปส์สีฟ้า
อืม
มีเซเบอร์ไทเกอร์สีเหลืองจูแมมมอสสีดำแล้วก็พูเทโนดอนสีชมพูถ้าเราสังเกตว่าแล้วไหนคือพูเทนาโนดอนก็น่าจะเป็นตรงปีกข้างหลังนี่แหละเพราะว่าเห็นตรงหางนี่จริงๆใช่ว่าตรงหางจริงๆเป็นหัวเขาแล้วก็ตรงกลางหน้าอกเขานะครับก็หลังจากที่ได้ลองเล่นนะครับได้ลองขยับส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบนะสำหรับงานของ
อืม
Lucky Cat ซึ่งผมไม่เคยเล่นสองตัวแรกมาก่อนนะครับที่จะมีอะไรที่ขัดใจหน่อยก็จะเป็นช่วงส่วนหัวที่ว่าเขาให้รูเสียบแบบเสียบเฉยๆเลยไม่ได้มาเป็นเหมือนว่าเป็นจอยคอหมุนๆกลมๆเหมือนงานอื่นการขยับมันก็เลยจะขยับได้แค่หมุนซ้ายหมุนขวาอันนี้ก็
อ่าใช่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวา
ลองจำลองจากท่าไม้ตายของเขานะครับ ถ้าเป็นไดจูจินก็จะเรียกท่าไม้ตายนี้ว่าดาบเทพเจ้าก็อดฮอน ถ้าภาคไทยของยุควิดีโอสแควร์เขาจะแปลท่านี้ว่าดาบห้าพลังไดโนเสาร์ ส่วนท่านี้อันนี้ผมก็อิงจากในเหตุการณ์เวลาที่เขาใช้ตัวหัวของส่วนจูแมมมอสนะครับ หัวของจูแมมมอสเขาจะเป็นปืน Gatling ได้ อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออาวุธว่าอะไร น่าจะน่าจะ Gatling แมมมอสเลยหรือว่าแมมมอสกันเนี่ยแหละสักอย่างนึงถ้าอยากได้แบบว่าปืนหนักๆก็ต้องให้เขาไปรวมร่างกับคิงบาคิออนแล้วก็ดราก้อนซีซ่าอีกที
ซึ่งก็มีออกมาทีแล้วนะฮะ ของเล่นเป็น เอส เอ็ม พี เผื่อถ้าใครอยากได้ครบๆก็ไปหางาน เอส เอ็ม พี ได้ครับผม น่าจะออกมาครบแล้วมั้ง
โชกุคันโมเดลลิ่งโปรเจกต์
ใช่ครับมี
ไม่ใช่ซูเปอร์มินิพลานะครับ
ใช่ครับ
ก็ต่อจากเรื่องที่ผมเสียดายในเรื่องของ part effect eye beam หรือว่าตาเลเซอร์ ก็จะมีในส่วนของพวก part มือเนาะที่เขาให้มาแค่มือกำคู่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นมือกำติดกับตัวหุ่นเลยครับ
อืม ก็จริงๆอยากจะให้มีมือแบมาอีกคู่หนึ่งด้วย
มือมือแบนนี่มือหมีนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมของทาง DongToyZ Channel นะครับผม
ครับ
ซึ่งในส่วนของตัว part เสริมนะฮะ มันก็จะมีตัวฐานตั้งกับตัวปืนของตัวหุ่นมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับผม ซึ่งเราก็ไม่ได้หยิบยกมานะครับผม
อ๋อก็คือเราเอามาเป็นส่วนสำคัญสำคัญเนาะ
ใช่ครับผม
อืม พวก part เสริมพวกปืนที่ติดไหลอะไรเงี้ยมันเป็น option part ละกัน optional part คือมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างนี้
ใช่ครับผม ถ้าไม่มีฐานมันก็ยังสามารถตั้งโชว์ได้ปกตินะครับผม
เขาก็ยังคงเป็นไดจูจินอยู่ดี
ความเห็นโดยรวมของเราก็ผมว่าตัวไดจูจินของ Lucky Cat ครับดูแล้วมันก็ถึงจะจุกขยับไม่เยอะ แต่ก็พอเอามาตั้งโชว์ได้อยู่นะครับ
ก็คือถ้าอิงตามต้นฉบับมันก็ขยับตามตัวจริงก็ประมาณนี้เลยเนาะเพราะฉะนั้นคือเราจะโทษว่า Lucky Cat เขาแค่ขยับมาน้อยก็ไม่ได้
ใช่ครับ จุกขยับอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่แค่ถ้าเอามาตั้งโชว์แบบเท่
ใช่ไม่หวือหวา ถามว่าน่าสะสมไหมน่าสะสม
ๆ ก็แนะนำ
ใครที่เป็นสาวกเมกาซอสหรือว่าใครที่เป็นสาวกไดจูจินหรือแฟนคลับซูเปอร์เซนไตยุค
ใช่
เก้าสิบ อย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ของมันต้องมีอ่าก็คือเป็นทางเลือก
ครับ ถ้าใครชอบอ่ะ
ราคาย่อมเยาถ้าหากว่าใครที่ไม่มีพวกหุ่นตัวนี้ในงานของเฟรมทอยหรือว่า Hasbro ที่ว่าราคาค่อนข้างหนักเหมือนกันหรือว่าใครที่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อพวกงาน Soul of Chogokin หรือ เอส โอ ซี ดับเบิลยู จินอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือผมว่าก็เป็นตัวที่แนะนำเลยตัวหนึ่งสเกลอาจจะไม่ได้ใหญ่แต่ถ้าใครที่เก็บพวกประมาณหกนิ้วเจ็ดนิ้วอะ Figuarts หรือว่า เอช จี อย่างเงี้ยผมว่ามันไปยืนคู่ๆกันก็ไม่น่าเกลียดนะค่อนข้างเท่แหละแบบยืนเนียนๆกันได้
ครับ เรามาสรุปคะแนนให้กับตัวงาน Lucky Cat นะครับผม ส่วนตัวผมให้ แปด คะแนนนะฮะ ด้วยความสวยงามแล้วกันนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างลงสีสวยเลยนะครับผม เอาไปยืนเนียนๆได้อยู่
เขาลงเป็นเหมือนเหล็กเหมือนกันนะทั้งที่มันเป็นพลาสติกส่วนผมก็ก็ให้แปดเท่ากับพี่เบิร์นเขานะครับแต่ว่าผมไม่ได้หักเพราะว่าจุดขยับมันไม่ดีนะผมหักเพราะว่ามันเป็นเมกาซอสมันไม่ใช่ไดจูจินเท่านั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนจาก DongToyZ Channel ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแต่ยังไม่ต้องกดแชร์เพราะเรายังเขินอยู่
ใช่ครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ครับของเล่นทุกชิ้นมีมูลค่า
แต่คุณค่าอยู่ที่เราเป็นคนตัดสินครับ
ฝากไว้ให้คิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ